ผมให้ ChatGPT แต่งนิทานอีสปเกี่ยวกับ ChatGPT กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณโลกแห่งเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า มีนักเรียนหนุ่มคนหนึ่งชื่ออเล็กซ์ อเล็กซ์เป็นเด็กขยัน แต่บางครั้งเขามีปัญหาในการทำความเข้าใจแนวคิดที่ซับซ้อน และการทำการบ้านให้เสร็จทันเวลา วันหนึ่งครูของเขาแนะนำให้เขารู้จักกับ ChatGPT ซึ่งเป็นโมเดลภาษาที่มีประสิทธิภาพ สามารถช่วยเขาในการศึกษาได้ ด้วยความตื่นเต้นกับเครื่องมือใหม่นี้ อเล็กจึงใช้เวลาว่างทั้งหมดไปกับ ChatGPT เพื่อช่วยให้เขาทำงานเสร็จและเข้าใจวิชายากๆ เขาพบว่า ChatGPT มีประโยชน์อย่างเหลือเชื่อ และในไม่ช้าเขาก็ได้เกรดที่ดีขึ้นและทำงานเสร็จเร็วขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป อเล็กซ์ก็พึ่งพา ChatGPT มากเกินไป เขาเลิกคิดด้วยตัวเองและพึ่งพา ChatGPT สำหรับทุกปัญหาที่เขาพบ เขาไม่พยายามทำความเข้าใจสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง และไม่เคยพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเอง วันหนึ่ง อเล็กมีการสอบ เขาตกใจที่ ChatGPT ไม่พร้อมใช้งาน เขาตื่นตระหนก และไม่สามารถตอบคำถามได้อย่างถูกต้อง เขาตระหนักว่าการพึ่งพา ChatGPT มากเกินไปทำให้เขาไม่สามารถคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้เทคโนโลยีสามารถเป็นประโยชน์ และปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน แต่การพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไป อาจทำให้ขาดการคิดวิเคราะห์และทักษะในการแก้ปัญหา